ผมก็มาดูรถรุ่น LG แปดหนึ่งหก ผมดูแล้วก็น่าจะโอเคกับการที่ผมมาใช้ตักหินตักทรายคล่องตัวกระทัดรัด แล้วก็กำลังดียกง่าย ตักง่าย ไม่เปลืองเวลาครับ ที่ตัดสินใจซื้อรถนี้ก็เพราะว่ามีรับประกัน
สวัสดีครับแล้ววันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของร้านปอรุ่งเรืองบายพาสนะครับเป็นเจ้าของร้านรูปหล่อรุ่นใหม่และไฟแรงด้วย
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ผิวนวลครับเป็นเจ้าของร้านปอเจริญรุ่งเรืองบายพาสสระบุรีครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำมาทุกอย่างเลยพี่ตั้งแต่รถสิบล้อครับตั้งแต่อายุสิบห้าซ่อมรถสิบล้อมา
ครับ
แล้วก็ทำงานไปเรื่อยทำทุกอย่างให้ได้เงินนะพี่
โอ้โห
แล้วก็หมุนไปทุกอย่างจนไม่อยากทำงานโรงงานก็มาทำธุรกิจส่วนตัวทำบ้างเจ๊งบ้างก็ยังดีที่มีโอกาสที่พี่สาวเขาให้ร้านมาดูแลต่อแล้วก็เซ้งร้านเขามาดูแลต่อ
ครับ ก็เลยทำให้เกิดร้าน
ปอเจริญรุ่งเรืองบายพาสขึ้นมา
จนถึงมีอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับพี่ที่ร้านจำหน่ายอะไรบ้าง
ใช่ครับ ทุกอย่างครับที่จะสร้างบ้านสร้างตึกได้ครับอิฐหินปูนทรายเหล็กไม้ของฮาร์ดแวร์อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมีหมดทุกอย่างครับทีมช่างก็มี
อืม เห็นว่าทำเองด้วย
เอ่อใช่ครับมีเขาเรียกบ่อพักเป็นถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็จะเรียกวงส้วมแปดสิบหกสิบครับราคากันเอง
ลงตัว ครับผม ครับ อ๋อทำเอง
ครับผมพร้อมฝามีฝาด้วยผมจะส่งฟรีไม่คิดค่าบริการส่งเลยหิน
ครับผม อืม
สี่ร้อยห้าสิบทรายสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีครับหนึ่งคิวก็ส่ง
อืม
ในระยะยี่สิบโลสามสิบโลทีนี้ผมส่งส่งฟรีหมดเลย
ก่อนจะซื้อรถตักแชมป์เนี่ยใช้รถอะไรในการส่งสินค้ามาก่อน
ตอนแรกจะเป็นใช้รุ่นเจ็ดตันครับ
ครับผม
แล้วผมรู้สึกว่ามันมันใหญ่เกินไปมันสิ้นเปลืองค่อนข้างกินน้ำมันใช้มาประมาณสองปีจนต้องมองหาตัวเลือกใหม่แล้วที่มันค่อนข้างประหยัดแล้วเราก็สามารถดูแล
อืม ครับ
service ได้ง่ายอะไรง่ายมีศูนย์บริการหรือให้คำแนะนำเราก็ดูตามเพจรถตักอะไรพวกนี้ครับก็ดูหลายๆยี่ห้ออยู่แต่ก็มาถูกใจยี่ห้อแชมป์ตรงที่ว่ามันน่าจะเหมาะกับหน้างานของเราผมก็มาดูรถรุ่น
ครับ ครับ
LG แปดหนึ่งหก ผมดูแล้วก็น่าจะโอเคกับการที่ผมมาใช้ตักหินตักทรายคล่องตัวกระทัดรัดแล้วก็กำลังดียกง่ายตักง่ายไม่เปลืองเวลาครับที่ตัดสินใจซื้อรถนี้ก็เพราะว่ามีรับประกันถึงเราใช้ไปมีอะไรเสียหายก็ติดต่อศูนย์บริการได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องมันจะเสียจะหายแล้วเพราะมันเป็นรถใหม่อะไรก็ต้องมีทดแทนเรื่อยๆไม่เหมือนรถเก่าที่อะไรค่อนข้างหายากฝากรถตักแชมป์นะครับใช้ง่ายคล่องตัวดูแลรักษาง่ายครับรวดเร็วทันใจทุกลูกค้าแน่นอนครับแชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย